สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเราเฮฮา channel ครับ วันนี้พา
มันกล่องหนึ่งมันจะเป็นราคาเต็มนะคะ
มาดูขนมปังครับผม
มันจะมี4แถม1 5ชิ้น100ใส่ถุงค่ะลูกค้าใส่กล่องเป็นราคาเต็มนะคะเอาแบบไหนดีคะใส่กล่องจะกล่องละ150มี6ชิ้น
เท่าไหร่คะ
ไม่ได้แถม
เอาอะไรอ่ะ
มันจะมีโปร4ฟรี1 5ชิ้น100ใส่ถุงค่ะลูกค้า
ค่ะเอา4 ปี 1นะ
เอาเป็นโปรเนาะได้ค่ะเอารวมไส้ไหมคะ
ครับผม
รวมค่ะ มาค่ะ เรามาชิมขนม Little C กันนะคะ อันนี้นมสด
โอ้
ใส่เยอะมากเลยทุกคน
โหดูดิช็อกโกแลตฉ่ำๆโอ้ย
อุ้ย ฉ่ำๆเลยทุกคน
อันนี้รสไข่เค็มนะครับทุกคน ละลายในปาก ส่วนอันนี้นะครับทุกคนจะเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ ทุกคนดูดิช็อกโกแลตแน่นๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปชิมดูนะครับ ว่าเขาจะรสชาติเป็นยังไงนะครับทุกคน เป็นยังไง ดูดิ
ช็อกโกแลตขม
หึ่งเลยอ่ะ หึ่งเลยอ่ะ
ขม
กินปากอ่ะเข้ากล้องเลย หึ่งเลย